สวัสดีครับ สวัสดีและสวัสดีครับ สวัสดีทุกๆท่านนะครับ วันนี้ก็กลับมาเจอกับผมเหมือนเดิมนะครับ เสี่ยหนึ่งเรสซิ่ง พระเครื่องหลวงพ่อไฉนฉันทสาโรนะครับ วันนี้ก็ มาเจอกันนะครับอรอบเช้านะครับ มาเจอกันรอบเช้าเนาะนะครับ ก็มีเหรียญนะครับมาให้ทุกท่านได้รับชมเหมือนเดิมนะครับ อ่ารูปหล่อนะครับ รูปหล่อผมพอดีรูปหล่อนะครับ มีคนถามเข้ามาอยากดูชัดๆเนาะนะครับ อ่าเหรียญรูปหล่อนี่นะครับเหรียญรูปหล่อเดี๋ยวให้ดูชัดๆนะครับ นี่นะครับเหรียญรูปหล่อ เนาะนะครับตัวนี้ยังไม่ผ่านการใช้งานยังไม่แกะซีลอะไรเลยนะครับ number ก็มีนะครับ นี่นะครับ สวยนะครับตัวนี้ยังไม่เลี่ยมนะครับให้ไปเลี่ยมเองเนาะ นะครับนี่นะครับรูปหล่อสวยๆเลยนะครับ ใต้ฐานมวลสารแน่นๆเลยนะครับนี่นะครับ รูปหล่อรุ่นนี้นะครับบอกเลยว่าสวยนะครับสวยสดงดงามนะครับตัวนี้เนี่ยนะครับนี่ ตัวนี้ยังไม่แกะซีลนะครับถ้าแกะซีลมวลสารก็จะอยู่ตรงนี้ นะครับนี่นะครับด้านล่างมีมวลสารเนาะ นี่นะครับใครที่สนใจนะครับสำหรับรูปหล่อนะครับก็ติดต่อสอบถามเข้ามาได้นะครับติดต่อสอบถามเข้ามาได้เนาะนะครับทีนี้นะครับผมจะพาไปดูอีกเหรียญหนึ่งนะครับเป็นเหรียญที่นะครับหลวงพ่อเนี่ยนะครับ ปรุงเองทุกอย่างนะครับแล้วก็ผมเคยลงไปแล้วหลายรอบนะครับสำหรับเหรียญรุ่นนี้นะครับฉะนั้นนะครับ มีหลายท่านนะครับถามเข้ามาว่า มีเข้ามาอีกหรือยังนะครับเพราะว่าตอนนี้นะครับผมบอกว่ารุ่นนี้นะครับกระแสนะครับกลับมานะครับกระแสกลับมานะครับคือกลับมาฮิตนิยมอีกนะครับผมถึงได้บอกว่าเหรียญที่เป็นเหรียญที่อ่าเป็นพระผงหลวงพ่อเนี่ยนะครับ ทุกท่านเคยเห็นแล้วนะครับพระผงนะครับผมบอกเลยว่าเหรียญพระผงหลวงพ่อเนี่ยนะครับจะเป็นเหรียญที่นะครับเป็นเหรียญที่อ่า ทุกคนเนี่ยนะครับหลวงพ่อเนี่ยนะครับท่านจะตั้งใจมากสำหรับอ่าพระผงนะครับเพราะว่ามวลสารของท่านเนี่ยนะครับแต่ละรุ่นเนี่ยของพระผงเนี่ยผมบอกเลยว่าสุดๆทั้งนั้นนะครับเพราะว่า หลวงพ่อไฉนเนี่ยจะเป็นคนที่หวงมากสำหรับอ่า สำหรับ ส่วนผสมนะครับหรือว่า เกี่ยวกับอ่ามวลสารนะครับเกี่ยวกับมวลสารสำหรับพระผงของท่านนะครับเห็นไหมครับว่าพระผงเสือหัวขาดนะครับ อ่าของท่านเนี่ยนะครับหรือว่าพระปิดตานะครับของท่านนะครับ ท่านจะ ได้รับความนิยมเกี่ยวกับพระผงแต่แปลกนะครับว่าพระผงของท่านเนี่ยราคาไม่แรง นะครับราคาไม่แรงแต่ท่านบอกเลยว่าพุทธคุณเนี่ยนะครับแล้วก็มวลสารในพระผงเนี่ย นะครับเยอะมากนะครับ ฉะนั้นนะครับเวลาท่านปรุงท่านจะทำเองนะครับเกี่ยวกับพระผงเนี่ยนะครับท่านจะทำเองทุกอย่างทุกขั้นตอน นะครับหลวงพ่อจะทำเองทุกอย่างทุกขั้นตอนเลยนะครับสำหรับพระผงของท่าน นะครับทีนี้ผมจะมาให้ดูนะครับผมจะมาให้ดูนะครับรุ่นนี้นะครับออกวัดเก่าคุณากรนะครับนี่ นะครับ นี่จะเป็นรุ่นนี้นะครับรุ่นนี้เนี่ยนะครับพุทธปฏิหารย์หลวงพ่อไฉนเนี่ยวัดคุณากรเนี่ยนะครับ อ่ามวลสารของท่านเนี่ยนะครับจะมีทั้งจีวอ่าจีวรนะครับจีวรนะครับแล้วก็อ่าตัวนี้มีจีวรมีเกศานะครับแล้วก็มีพลอยเสกนะครับมีสายประคตของท่านด้วยแล้วก็มวลสารต่างๆนะครับพระเดชพระคุณหลวงพ่อเนี่ยนะครับรุ่นนี้เนี่ย พุทธปฏิหารย์เนี่ยมีอ่าสองด้านหลังเนี่ยมีสองแบบนะครับมีหลังยันและหลังอ่าหลังเสือนะครับทีนี้นะครับบางท่านก็ชอบหลังเสือแต่ผมบอกว่าราคาหลังเสือกับหลังยันคนละราคานะครับอย่างตัวนี้นะครับจะเป็นอ่าเนื้อเนื้อเดียวกันนะครับตัวนี้จะเป็นหลังยันนะครับนี่อ่ะผมให้ดูหลังยัน นี่นี่คือหลังยันนะครับผมให้ดูก่อนเนาะ นี่นะครับนี่คือหลังยัน นะครับนี่คือหลังยันนะครับของท่านพุทธปฏิหารย์นะครับด้านหน้าเกศาจีวรผมบอกว่าครบนะครับหลวงพ่อเนี่ยท่านบอกว่ารุ่นนี้เนี่ยเป็นรุ่นที่ครบทุกอย่างแล้วลูกนะครับเพราะว่ามีทั้งเกศาทั้ง จีวรนะแล้วทุกอย่างของท่านนะครับท่านปรุงเองทุกอย่างนะครับปรุงเองเสกเองทุกอย่าง นะครับอ่ะผมให้ดูอีกนะครับนี่นะครับ ดูขั้นตอนนะครับนี่ นะครับทุกขั้นตอนนะครับ พ่อท่านจะปรุงเองทำเองหมดเลยนะครับผสมเองนะครับรุ่นนี้ท่านปั๊มเองด้วยซ้ำ นะครับนี่นะครับ รุ่นนี้ นี่นะครับ นี่มวลสารนะครับต่างๆนะครับผมบอกเลยว่าไม่ธรรมดานะครับสำหรับรุ่นนี้นะครับทีนี้มีคนถามเข้ามาเยอะนะครับผมก็เลยบอกว่าผมเคยเปิดไปบ่อยแล้วรุ่นนี้นะครับแต่ว่า ส่วนมากนะครับจะอยู่ที่ต่างต่างประเทศนะครับส่วนมากนะครับไม่ว่าจะเป็นอิสราเอลนะครับจะได้รับความนิยมมากนะครับลูกค้าผมอยู่ฝั่งนู้นนะครับที่ผมส่งไป เนาะต่างชาตินะครับ นี่นะครับ ผมให้ดูนะครับตัวนี้นะครับเพิ่งได้มานะครับพอดีอ่าเพิ่งได้มานะครับนี่นะครับ เข้าไปวัดนะครับเมื่อเมื่อวานผมเข้าไปวัดมาเนาะทีนี้ก็เราก็เพิ่งได้มานะครับนี่ นะครับตัวนี้เป็นหลังเสือ นะครับรุ่นตัวนี้เป็นหลังเสือพร้อมกล่องเดิมเนาะนะครับนี่ นะครับ ตัวนี้หลังเสือนะครับ บอกเลยว่า สวยสดงดงามนะครับ ตัวหลังเสือนี่สวยมากนะครับ เหรียญเดิมๆนะครับ ฉะนั้นนะครับใครสนใจนะครับ มีแค่สามเหรียญนะครับสำหรับหลังเสือนะครับ ผมมีมาให้สามเหรียญนะครับ เท่านั้นนะครับ ใครสนใจนะครับ ก็ติดต่อสอบถามเข้ามาได้ แอดแอดไลน์เข้ามาได้เหมือนเดิมนะครับ หรือว่าใครอยากโทรติดต่อสอบถามก็ ศูนย์ หก สาม เจ็ด หนึ่ง เจ็ด ห้า สี่ ห้า สี่ ศูนย์ หก สาม เจ็ด หนึ่ง เจ็ด ห้า สี่ ห้า สี่ นะครับสำหรับคลิปนี้ไลฟ์นี้นะครับ ขอบคุณทุกท่านที่ช่วยกดติดตามกดไลค์กดแชร์ขอให้บารมีหลวงพ่อคุ้มครองทุกท่านสวัสดีครับ